สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชดำรัสในโอกาสขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่ประชาชนชาวไทย
เนื่องในวาระขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดีมาอวยพรแก่ทุกๆท่าน ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ และความเป็นมงคลโดยทั่วกัน คนไทยเรามีวัฒนธรรมอันแสดงถึงความดี ความงาม และความเจริญเป็นพื้นฐานของชีวิตจิตใจอยู่ วัฒนธรรมทั้งนั้นเป็นที่ประจักษ์ชัดอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณี พิธีกรรม ภาษา ศิลปวิทยาการต่างๆ และนิสัยจิตใจ ทำให้คนไทยไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ณที่ใด ก็เชื่อมโยงผูกพันกันได้อย่างใกล้ชิด ในปีใหม่นี้จึงขอให้คนไทยทุกคนได้พิจารณาให้เข้าใจถึงคุณค่าของความดี ความงาม และความเจริญทั้งปวง ความมั่นคงหนักแน่นในความถูกต้อง ด้วยเหตุผลและความจริง และช่วยกันสืบสานรักษาให้ดำรงอยู่ไม่ขาดสาย และสร้างเสริมต่อยอดให้รุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้น พร้อมทั้งตั้งตัวตั้งใจให้มั่นคงแน่วแน่ที่จะประพฤติตนปฏิบัติงานให้ดีให้ถูกต้อง ด้วยความมีสติรู้ตัว และด้วยปัญญารู้เหตุรู้ผล แม้ประเทศจะตกอยู่ในสภาวะที่ต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ก็สามารถที่จะนำพาให้ผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้ ความรู้ความเข้าใจและความร่วมมือร่วมใจโดยพร้อมเพรียงกัน จะนำพาชาติบ้านเมือง ให้บังเกิดความผาสุกมั่นคงและเจริญก้าวหน้า สืบต่อไป ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ พร้อมด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรม ชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จงคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้มีกำลังกายแข็งแรง กำลังใจเข้มแข็ง กำลังปัญญาเฉียบคม สามารถนำพาตน นำพาส่วนรวม และประเทศชาติให้บรรลุถึงความสุขความเจริญได้โดยทั่วกัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่ปวงชนชาวไทย พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีพระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่ปวงชนชาวไทย ด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่มีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่กึ่งกลาง ด้านล่างเป็นตราพระปรมาภิไธยวปรและตราพระนามาภิไธยสธ เมื่อเปิดบัตรพระราชทานพรด้านขวามีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในฉลองพระองค์ชุดไทยที่ทรงฉายในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรณพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานเนื่องในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใต้พระบรมฉายาลักษณ์ระบุพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระนามาภิไธยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ส่วนด้านซ้ายมีข้อความว่าพระราชทานพรปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมทั้งทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคิวบาในโอกาสวันแห่งชัยชนะการปฏิวัติของสาธารณรัฐคิวบาซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประธานนายมิเกล มาริโอ ดิอัสกาเนล เบมูเดส ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคิวบากรุงฮาวาน่าในโอกาสวันแห่งชัยชนะการปฏิวัติของสาธารณรัฐคิวบาข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพระนามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวคิวบาพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักพระราชวังเปิดให้บุคคลสำคัญตัวแทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรอิสระและประชาชนลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ พระบรมมหาราชวัง โดยที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ทิศตะวันออกมีบุคคลสำคัญนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมลงนามถวายพระพรอาทิพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีพร้อมคณะองคมนตรีและภริยา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและภริยาพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีและภริยาประธานวุฒิสภาประธานศาลฎีกาประธานศาลปกครองสูงสุดจุฬาราชมนตรีและคณะทูตานุทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย ที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ทิศตะวันตก มีท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวทยะ รวมทั้งสมาชิกราชสกุลต่างๆ อาทิ ราชสกุลสุขสวัสดิ์ ราชสกุลชายัน ราชสกุลลดาวัน ราชสกุลจันทรทัต ราชสกุลรัชนี และราชสกุลจักรพันธ์ นำจากกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย และลงนามถวายพระพร ที่ศาลาสหไทยสมาคมมีข้าราชการฝ่ายต่างๆ ตลอดจนผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กร และมูลนิธิ นำจากกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พร้อมลงนามถวายพระพรอาทิ หน่วยราชการในพระองค์ กรมการพัฒนาชุมชน สภาสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย สำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มูลนิธิชัยพัฒนา เครือเจริญโภคภัณฑ์ ปลัดกระทรวงกลาโหม กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกรมทรัพยากรธรณี สำหรับประชาชนทั่วไปได้ไปลงนามถวายพระพรที่เต็นท์บริเวณสนามหญ้าหน้าศาลาสหไทยสมาคม โดยมีข้าราชการหน่วยราชการในพระองค์อำนวยความสะดวกและให้คำแนะนำตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เช่น การตรวจอุณหภูมิ การลงทะเบียนด้วยการสแกน คิว อาร์ Code แอปพลิเคชันไทยชนะ หรือการลงชื่อพร้อมเบอร์โทรศัพท์ และการสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ อีกทั้งจัดบริการน้ำดื่มพระราชทาน โดยประชาชนต่างปลาบปลื้มใจที่ได้รับพระราชทานปฏิทินหลวง เป็นของขวัญวันขึ้นปีใหม่ และเป็นสิริมงคลสำหรับการเริ่มต้นชีวิตในปีใหม่ โดยเป็นสมุดปกหนังสีเหลือง ซึ่งเป็นสีประจำวันพระบรมราชสมภพ มีตราพระปรมาภิไธยวปร ระบุข้อความปฏิทินหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับ กลับไปติดตามที่คุณพิมพิมลและคุณวราวิทย์ ผมจิรนัยมีชัย สวัสดีครับ